สวัสดีครับ ตอนนี้ 4:40 นะครับ ก็มีเรื่องนิดหน่อย ก็เราก็ ตั้งนานแล้วแหละ เราก็กำลังขับรถนะครับกำลังจะ กลับที่พักนะครับ แต่ว่า เจอคนขี้เมา ขับรถมาชนรถเรา
วันนี้คนขับไม่อยู่แล้วไปทำไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจก็ดำเนินการ
กุญแจอยู่กับผมนะ กุญแจอยู่กับผม
เจอคนขี้เมาขับรถชนก็ รอตำรวจมา ว่าแล้วตาซ้ายผมกระตุก ที่สวยว่าโดนคนอื่นขับรถมาชน เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าชนยังไง ดูดิ โอ้โหบุบแบบนี้ บุบนี้ ตำรวจมาละ ตำรวจเพิ่งมานะครับ ตำรวจเพิ่งมา อย่าโทรติดนะครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
วันนี้เราวันที่2นะฮะ หลังจากเมื่อคืนที่เกิดอุบัติเหตุเราเสียใจกันมากเลยดูหน้าคุณโฟก โอ้เซ็งอยู่เลย
ผมยิ้มให้ดูหน่อยดิ นี่
เรากำลังจะไปทานข้าวเช้าครับ ก็คือ
ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ผมเพิ่งตื่นไง
มือแรก
มือแรกของพวกเรานะฮะ อยู่บนรถเฮีย
เดี๋ยววัน
คืนเฮียแชมป์พา
แชมป์พาทัวร์
จะพาไปตกเบ็ดนะครับ
พาไปตกเบ็ดเหรอ
ตะขอเท่านี้ฮะ นี่ครับตะขอผมแค่นี้ฮะ ขนาดตะขอแค่นี้ครับแต่ตะขอยาวแค่ยาวประมาณแค่นี้ฮะ
อ๋อ
ตะขอยาวแค่นี้แต่ว่าปลายมันประมาณนี้
อันนั้นไม่ใช่ตะขอแล้วมั้งเฮีย
ตะขอฮะตะขอเขาบอกแล้วไงว่าเกี่ยวเบ็ด
อ๋อ
เกี่ยวเบ็ดฮะตะขอเกี่ยวเบ็ด
เราไปซื้อเหยื่อก่อน
แล้วไปซื้อเหยื่อกัน
ไปเหยื่อ
นี่จะเป็น เป็นแผ่นนะแผ่นสีเทา แผ่นสีเทาแนบกับแผ่นสีม่วง นี่อันนั้นคือเหยื่ออย่างดีเลย
อ๋อ
เหยื่อจะเป็นแผ่นสีเทากับแผ่นสีม่วง นะฮะ
เหยื่อครับ
เหยื่อครับผมแผ่นสีเทากับแผ่นสีม่วงฮะ รวมแล้วได้ 1,500 ฮะ
ใครหายไปคนนึงวะ
ไอ้โป๊
สวัสดีครับ
เอ้าเฮ้ย
ไหนอะ
อยู่หลังครับเฮ้
อะไรกันนี่โอ้นี่คือประสิทธิภาพของรถ MX5 Mazda
ข้างหลังได้
CX5 Mazda CX5 นะข้างหลังสามารถเก็บหมาได้
สัตว์เลี้ยงของท่านจะไม่เป็นไร
สัตว์เลี้ยงของท่านจะไม่เป็นไร
ชีวิตมันลำบาก
คิดดูแล้วกันนะฮะคุณเพชรสามารถนั่งเบาะหลังได้ในยามจำเป็นนะฮะโอ้โถงเหลือเกิน
เอาลูกกับเมียมานั่งข้างหลังอีกของคนก็ได้นะ
ผมเสื้อแดงครับ
อ้าวเสื้อแดงแล้วตกแม่งเลยสัตว์
แต่ใจอ่ะ
เสื้อแดง
ใจอ่ะในหลวงครับ
ไหนมาแถวนี้รีบใส่เสื้อสีนี้ใช่ เราไม่มีสีครับเราก็ไม่ได้เป็นพวกแบ่งสีจริงๆแล้วถอดเสื้ออยู่บ้านถอดเสื้อ
เราคนไทย เราสีดูหุ้มอย่างเดียว
จะสีไหนก็ได้มาเหอะเพราะเราจับถอดหมดแล้ว โอ้
หางนี่ ผู้ประหารแน่นแม่นแต่ก็เจ้า
เรา
อ๋อ
ว่ามันอยู่ในคุกนะ
ถ้าหันก็คนที่ตายเราไปอย่างมาไหว้นี่หมด
มันเย็นจังเลยอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ
เข้ามาเมื่อคืนไหมเมื่อคืนก็เปิดนะเข้ามาได้นะ
เย็นเปิดแอร์เลยอ่ะ นะ มันเย็นแบบ เย็นเยือกๆอ่ะ นี่แบบ หนาปัก เนี่ย คือเขาตัดแล้วว่า
ถอยหลังเข้า
เดินหลังตรงยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
นะ
โห รู้สึกไหม
รู้สึกเย็น โอ้ ปืนโบราณ
แก๊ป พี่ดูงาช้าง
วิทยุอ่ะ
นี่พี่ดูนี่ตัดไม้มาก่อน ใช้เกวียน ดู
ไม้มาเลยอ่ะ
ใช้เกวีย
อยากเก็บผ้า สมัยก่อนเขานอนกันอย่างเงี้ยเนอะ
ก่อนเมื่อก่อนห้องจะเป็นไม่ค่อยแบ่งห้อง ใช่ไหมห้องบ้านอย่างเงี้ยกว้างแล้วก็จะมี เป็นล็อกส่วนตัวกันเป็นฉากบังเฉย
เราเรียกว่าที่ไหนนะ
โอ้โหเดี๋ยวไป
ฮะ เอ้าสัมภาษณ์กันดิ
ไม่เอา
ทุนหลวงเหรอ
ฮะ
ที่เนี่ยทุนหลวงอยู่หรืออะไรนะ
เป็นคุ้มเจ้าหลวงพี่เป็นเจ้าเมือง
คุ้มเจ้าหลวง
เมืองแพร่
อ๋อเจ้าเมือง
ครับ
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างให้ไอ้เป็น นักโทษครับ
นักโทษเดี๋ยว งั้นเราก็ไปอยู่ในนั้นกัน
จะมาแล้วเมื่อกี้
เราเป็นนักโทษไง
แล้ว
เขาเรียกว่าวิหาร ที่นี่เขาเรียกว่าวิหาร วัดจอมสวรรค์
สวัสดีครับ
วิหาร
แล้วเขาบอกห้ามถึงห้ามไปจับ ห้ามไปจับ
อืมแปลกดีนะ
ได้ไหมได้ไหม
แปลกดีอ่ะ มันแปลกดีนะ แปลกมากเลยอ่ะ
แสงมันมาย้อนเนี่ย
มีอะไรมีแค่นี้แหละ
มันแปลกดีอ่ะ
ให้ของร้านนี่
มันเป็น สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ
มันปรากฏการณ์โลกมากกว่าพี่
ความคิดผมอ่ะ
ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์หรอก ปรากฏการณ์เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตลอดไปได้ไง
มันก็ต้องเปลี่ยนไป
มันก่อนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาใช่ไหม
แต่ฝนไม่ตกบ่อยไหมพี่
ตกอ่ะตกครับ
ตก ยิ่งตกก็ยิ่งช้า
ช้าล้าง
ถูกต้องครับ เพราะตั้งแต่ การที่ผมดูลายเบสของชั้นหินแล้วเนี่ย มันเป็นหินกรวด
แล้วเมื่อกี้ขาวป่ะ
ขาวจั๊วเลยเอ้ยชั้นหิน ขาวจั๊ว เป็กพี่เลยอ่ะ
ว่า
เอามุมที่ได้ดีที่สุด
ครับ เขาให้กูทะลึ่งเดินไปแล้วไม่กู ไม่ทำไง แต่กูอยากลองเดินแบบ
ทีนึงอีกทีนึงน้องผู้ชาย
กูมีคนไปเดินอยู่แล้วล่ะเห็นตีนเนี่ยอย่างเงี้ย
โอเค หนึ่งสอง
ไปอยู่แล้วล่ะ
ถือกล้องมาเลยถือกล้องมาเลย
พกกล้องโทรศัพท์
ได้เอาไปขยายแน่เลยรูปเนี้ย
เขาห้ามข้ามมาไม่ใช่ไอ้สัตว์
มีป้ายไหม ตัวเละสัตว์ระวัง
เฮ้ย
อันตราย
จูน เขาห้ามออกไป จูน
ตามไปเตือนพูดหน่อย
จูนเขาห้ามออกไป มีป้ายอยู่ ถ่ายรูปเหรอ
ดีนะ ถ้าเราไปเล่นหาดใหญ่อาจจะไม่เหมือนอย่างนี้แล้วนะ
กลับยังมึงก็คิดอยู่กูรู้มึงจะเอาซ้ายหรือขวาก่อนดี กูคิดอยู่ว่ากูจะเริ่มยังไงดี ไป ฟิตเนสมา ลงนู่น หรือลงนี่ ไปไหนมาเร็วดิกลับเถอะหิวข้าวแล้วเนี่ย